สวัสดีครับป๋องโซล่าเซลล์ครับ วันนี้มารีวิวปั๊ม submerse หกร้อยวัตต์นะครับสองแผง มาติดตั้งที่ ตำบลโพนงามครับ แผงสามร้อยสามสิบวัตต์สองแผงครับปั๊มหกร้อยวัตต์ ปั๊มน้ำขึ้นแผงครับมีติดตั้งสวิตช์ลูกลอยให้ด้วยนะครับ ทำงานอัตโนมัติ แล้วก็มีแบบแมนนวลด้วยครับ ตรงนี้ เวลาอยากสูบน้ำแบบไม่ผ่านแทง ปั๊มตัวเก่าเป็นปั๊มโยกมือนะครับ ตัวนี้เรารื้อให้ลูกค้าด้วย